สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น InTouch ประกาศจ่ายปันผลพิเศษจำนวน1บาท40 สตางค์ต่อหุ้น จากการขายหุ้นไทยคม จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น InTouch นะครับหรือว่าบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน ก็ได้มีการเปิดเผยว่า คณะกรรมการของบริษัทมีมติการจ่ายปันผลพิเศษ จากกำไรสะสม ในอัตราหุ้นละ1บาท40 สตางค์ให้กับผู้ถือหุ้นที่มีชื่อในทะเบียน วันที่ 11 มกราคม 2566 ซึ่งหุ้น InTouch ก็จะมีการขึ้น XD ในวันที่ 10 มกราคม 2566 แล้วก็จะมีการจ่ายเงินในวันที่ 27 มกราคม 2566 โดยทางหุ้น InTouch ก็ได้มีการระบุว่าการจ่ายปันผลในครั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการซื้อขายหุ้นทั้งหมดของบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน หรือหุ้นไทยคม ที่ตัวบริษัทถืออยู่ทั้งสิ้น 450,870,934 หุ้น หรือคิดเป็น 41.13% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้นไทยคม ให้แก่กลุ่มบริษัทกันเอเนจีนะครับหรือว่าหุ้นกัฟโดยคาดการณ์ว่าดีลนี้นะครับน่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นี้ อย่างไรก็ดีการจ่ายปันผลในครั้งนี้นะครับถ้าเราไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับที่ 1 ก็คือ บริษัทการ Energy Development จำกัดมหาชน หรือหุ้นกัฟซึ่งก็ถือหุ้น InTouch อยู่ที่ 1,319.67 ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณ 41.15% ก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้รับเงินปันผลจากการจ่ายปันผลพิเศษของหุ้น InTouch ในครั้งนี้นะครับประมาณ 1,847.54 ล้านบาท ซึ่งก็ไม่รวมกับการถือหุ้นของบริษัทในกลุ่มกัน Energy Development จำกัดจำนวน 173.81 ล้านหุ้น หรือคิดเป็น 5.42% จะได้รับเงินปันผลอีกจำนวน 243.33 ล้านบาทในขณะที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับที่ 2 นะครับ ก็คือสิงเทล Global Investment ซึ่งถือหุ้นอยู่ที่ 801.33 ล้านหุ้น หรือคิดเป็น 24.99% ก็จะได้รับเงินปันผลประมาณ 1,121.86 ล้านบาท ทีนี้เราข้ามมาดูในส่วนของการขายหุ้นไทยคมออกมาในครั้งนี้นะครับ เขาก็ได้มีการลงมติที่ประชุมครั้งที่ 1/2565 ของทางหุ้น InTouch นะครับที่พูดเกี่ยวกับการอนุมัติการจำหน่ายหุ้นในบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ให้กับบริษัทการ Energy Development จำกัดมหาชน ซึ่งก็ได้มีการตั้งราคาในการขายออกมาในครั้งนี้นะครับก็คือหุ้นละ9บาท92 สตางค์หรือคิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นประมาณ 112.64 ล้านบาท ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าเหมือนเป็นการปรับโครงสร้างการดำเนินงานภายในบริษัทของเขานะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าหุ้น InTouch เนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือหุ้นกัฟนะครับ ซึ่งก็ถือหุ้นอยู่ที่สัดส่วนประมาณ 41.15% เลยนะ ซึ่งถ้าเรามองดีลนี้ดีๆนะครับเราก็จะพบว่าเหมือนว่าหุ้นกัฟเนี่ยน่าจะใช้เงินกับดีลนี้ประมาณ 2,600 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาจะมีการได้รับเงินปันผลในส่วนตรงนี้กลับมาด้วยนะครับ สำหรับดีลการซื้อขายหุ้นไทยคมของทางหุ้น InTouch กับทางหุ้นกัฟแล้วก็การจ่ายปันผลพิเศษออกมาของหุ้น InTouch ในครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่าหุ้นกัฟน่าจะได้รับประโยชน์นะ เพราะว่าหุ้น InTouch เนี่ยเขามีจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับของเขานะประมาณ 3,206.68 ล้านหุ้น ซึ่งถ้าเขามีการจ่ายปันผลออกมาหุ้นละ1บาท40 สตางค์เนี่ยเขาจะใช้เงินประมาณ 4,489.36 ล้านบาท ซึ่งมันก็คือจำนวนเงินที่เขามีการขายไทยคมออกมานั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เหมือนกับว่าการขายหุ้นไทยคมออกมาในครั้งนี้ เหมือนเขาจะไม่ได้จับเงินสดเลยนะ ก็คือพอเขาได้รับเงินสดเข้ามาแล้ว เขาก็ต้องนำเงินสดเหล่านี้นะครับมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น และอย่าลืมนะครับว่าหลังจากนี้ไปหุ้น InTouch ก็จะไม่ได้ถือหุ้นในบริษัทไทยคมด้วย ดังนั้นผมมองว่าดีลนี้นะครับสำหรับหุ้นกราฟเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์มากกว่า เพราะว่าได้ทั้งหุ้นไทยคมเข้ามา แล้วก็เหมือนได้ส่วนลดด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆมองยังไงกับดีลนี้แล้วก็การจ่ายปันผลพิเศษในครั้งนี้นะครับ ลองมาพูดคุยกันข้างล่างคอมเมนต์กันหน่อยละกัน สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของทั้งหุ้น InTouch แล้วก็หุ้นกราฟนะครับ เรามาดูในส่วนของทางหุ้น InTouch ก่อนเราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในกราฟรายวันก็คือเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ แท่งราคาของเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 18 ธันวาคม 2565 ก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นนะครับ สะท้อนกับในส่วนของข่าวที่เขามีการประกาศออกมานะครับ ในเรื่องของการขายหุ้นไทยคม รวมไปถึงในส่วนของการจ่ายปันผลพิเศษออกมานั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในช่วงท้ายตลาดเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีแรงขายออกมาเหมือนกันนะ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ แท่งเทียนของเมื่อวานนี้เกิดเป็นไส้เทียนค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ราคามีการทะลุขึ้นไปแล้วก็เหมือนจะมีการสร้าง new high ในรอบนี้ด้วยนะ พอมีการสร้าง new high ก็เกิดมีแรงขายออกมาเลย อาจจะเกิดจากการที่ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าราคามันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว เพราะว่าถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น RSI ในรอบนี้นะครับในกราฟรายวันเราก็จะเห็นว่าเส้น RSI เนี่ยก็ขึ้นไปชนโซน overbought แล้วด้วย พอราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ก็เลยส่งผลทำให้นักลงทุนหลายๆคนที่มองว่าราคามันค่อนข้างแพงแล้ว ก็เลยพากันเทขายออกมาในช่วงท้ายตลาดนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของหุ้นกราฟนะครับมุมมองในกราฟรายวันเนี่ยแนวโน้มราคาก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับโดยที่เส้น RSI ณตอนนี้ก็อยู่ระดับกลางๆนะครับก็เลยมองว่ามีโอกาสที่หลังจากนี้ไปราคาของหุ้นกราฟอาจจะขึ้นไปหาจุดสูงสุดของเขานะครับตรงบริเวณ 56-58 บาทอะไรแบบนี้แล้วก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้นกราฟในรอบนี้น่าจะมีการสร้างนิวไฮใหม่ขึ้นมาได้ อ่ะแล้วเพื่อนๆว่ายังไงครับทั้ง2บริษัทนี้ไม่ว่าจะเป็นหุ้น InTouch หรือว่าหุ้นกราฟตัวไหนน่าสนใจ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้กันหน่อยละกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกันแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ